ล่าสุดมาดูว่าธนาคารกลางต้องดำเนินนโยบายการเงินกลับไปสู่ปกติได้อย่างไร เพราะตั้งแต่ครึ่งหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธนาคารกลางหลายประเทศเริ่มปรับนโยบายการเงินสู่ภาวะปกติ และเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายในช่วงวิกฤตโควิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการปรับนโยบายของธนาคารกลางต่างๆนั้นมีปัจจัยร่วมที่สำคัญที่สอดคล้องกับเป้าหมายการดำเนินนโยบายการเงิน คือการรักษาเสถียรภาพราคาหรือ price stability หรือ inflation ควบคู่กับการดูแลการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ growth และการรักษาเสถียรภาพระบบการเงินหรือ financial stability ซึ่งการเติบโตทางเศรษฐกิจที่กลับเข้าสู่ระดับก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า และเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงกว่ากรอบเป้าหมายค่อนข้างมาก เป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินนโยบายการเงินกลับสู่ปกติ ซึ่งธนาคารกลางทุกแห่งให้ความสำคัญกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของตัวเองเป็นอันดับแรก และเมื่อเศรษฐกิจเติบโตทยอยกลับสู่ปกติ คือใกล้เคียงระดับก่อนโควิด ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากจึงจำเป็นน้อยลง แต่ปัจจุบันเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าของไทยเกือบครบทุกประเทศได้กลับเข้าสู่ปกติแล้ว ประกอบกับเผชิญภาวะเงินเฟ้อที่สูงกว่ากรอบเป้าหมายของธนาคารกลางมาเป็นเวลาหนึ่ง โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมหลักหรือ Advanced Economy อาทิสหรัฐ กลุ่มประเทศยูโร ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร ถือเป็นตัวแปรสำคัญที่เร่งการตัดสินใจดำเนินนโยบายการเงินกลับสู่ปกติ โดยเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่คือราคาน้ำมันและสินค้าโภคภัณฑ์ โดยเป็นผลมาจาก Supply Shock ตามปัญหา Supply Disruption ความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครน ตลอดจนความเสี่ยงจากมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีน ซึ่งเกิดการส่งผ่านต้นทุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ราคาสินค้าต่างๆ ปรับขึ้นเป็นระลอก จนเกิดเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงต่อเนื่อง และยากต่อการนำเข้าสู่กรอบเป้าหมาย และซ้ำเติมการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงได้ ซึ่งแม้ว่าเงินเฟ้อจะมีเหตุมาจากปัญหาอุปทาน ซึ่งนโยบายการเงินดูแลไม่ได้มาก แต่นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากเกินไป จะทำให้เกิดอุปสงค์ที่ไปเพิ่มเชื้อให้กับเงินเฟ้อ และเงินเฟ้อคาดการณ์ โดยปัจจุบันแม้ว่าภาพรวมในหลายประเทศยังสามารถยึดเหนี่ยวเงินเฟ้อคาดการณ์ได้ สะท้อนจากเงินเฟ้อคาดการณ์ในระยะปานกลางที่ต่ำกว่าระยะสั้น แต่หากเปรียบเทียบประมาณการเงินเฟ้อในช่วงสิ้นปีนี้ของนักวิเคราะห์จะเห็นว่าปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีนัยยะตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ธนาคารกลางต่างๆ เร่งปรับนโยบายการเงินเข้าสู่ภาวะปกติ เพื่อลดความเสี่ยงดังกล่าวข้างต้น โดยธนาคารกลางบางแห่งดำเนินนโยบายการเงินกลับสู่ปกติ ส่วนหนึ่งเพื่อลดการสะสมความเสี่ยงในภาคส่วนที่อาจกระทบเสถียรภาพระบบการเงิน อาทิธนาคารแห่งประเทศเกาหลีใต้ที่ปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในช่วงปลายปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้ความสำคัญกับหนี้ครัวเรือนและราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ธนาคารกลางบางแห่งมีแนวทางการปรับนโยบายการเงินตามธนาคารกลางสหรัฐจากแรงกดดันของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างประเทศเพื่อรักษาเสถียรภาพด้านต่างประเทศและการเคลื่อนย้ายเงินทุนเช่นธนาคารกลางฮ่องกงที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหลังเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากฮ่องกงนั้นใช้ระบบตรึงอัตราแลกเปลี่ยนแบบเข้มงวดและนอกจากนี้ธนาคารกลางจำเป็นต้องสื่อสารและส่งสัญญาณก่อนดำเนินนโยบายการเงินกลับสู่ปกติเพื่อให้ภาคธุรกิจและครัวเรือนตลอดจนภาคการเงินมีมุมมองเศรษฐกิจและเงินเฟ้อที่สอดคล้องกันและเชื่อมั่นว่าการดำเนินนโยบายการเงินจะสามารถยึดเหนี่ยวการคาดการเงินเฟ้อระยะปานกลางทางด้านการสื่อสารและส่งสัญญาณของธนาคารกลางประเทศคู่ค้าในช่วงที่ผ่านมาสรุปได้เป็นสองเรื่องคือ หนึ่ง การสื่อสารการดำเนินนโยบายการเงินกลับสู่ปกติซึ่งส่วนใหญ่ให้น้ำหนักมากที่สุดกับการเติบโตทางเศรษฐกิจจนกว่าจะฟื้นตัวได้ชัดเจนและต่อเนื่องโดยเปรียบเทียบกับระดับก่อนโควิดและมีการฟื้นตัวของตลาดแรงงานแล้วจึงเปลี่ยนการสื่อสารมาให้น้ำหนักกับอัตราเงินเฟ้อมากขึ้นนอกจากนี้ธนาคารกลางบางแห่งได้สื่อสารถึงส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างเฟดที่สูงขึ้นและทยอยถอนนโยบายการเงินต่างๆก่อนจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้างโดยในกลุ่ม เอ อี จะทยอยลดการดำเนินนโยบายการเงินนอกกรอบเช่นการลดและหยุดทำการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือยกเลิกการควบคุมอัตราผลตอบแทนพันธบัตรก่อนปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขณะที่ในกลุ่มภูมิภาคเอเชียทยอยถอนนโยบายที่ใช้สนับสนุนเศรษฐกิจชั่วคราวในช่วงการระบาดเช่นธนาคารกลางอินโดนีเซียที่ทยอยเพิ่ม Reverse Requirement Ratio หลังจากปรับลดไป สองร้อยห้าสิบ จุดในช่วงโควิดและข้อ สอง คือการส่งสัญญาณนโยบายการเงินกลับสู่ปกติซึ่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายโดยเป็นที่ชัดเจนในกลุ่ม เอ อี มากกว่ากลุ่มประเทศเศรษฐกิจตลาดเกิดใหม่ในเอเชียทั้งเรื่องขนาดและโอกาสการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายโดยในกลุ่ม เอ อี จะใช้วิธีส่งสัญญาณผ่าน Official Press Statement เช่นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของเฟดที่ปรับเพิ่มดอกเบี้ยและค่ามัธยฐานของประมาณการอัตราดอกเบี้ยซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังเงินเฟ้อไม่ชะลอลงตลอดจนการตอบคำถามของพาวเวลใน Press Conference สำหรับการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยนโยบายหรือการประชุมของ อี ซี บี รอบเดือนมิถุนายนที่ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบห้า จุดในการประชุมเดือนกรกฎาคมและจะขึ้นอีกอย่างน้อย ยี่สิบห้า จุดในการประชุมรอบกันยายนเพื่อจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อและสำหรับกลุ่ม อี เอ็ม Asia ที่เป็นประเทศเศรษฐกิจเปิดขนาดเล็กเผชิญผลกระทบจากปัจจัยภายนอกรวมถึงเศรษฐกิจและนโยบายของประเทศใหญ่ๆได้ง่ายในขณะเดียวกันวัฏจักรเศรษฐกิจของกลุ่ม อี เอ็ม ส่วนใหญ่ในปัจจุบันฟื้นตัวช้ากว่าทำให้การชั่งน้ำหนักระหว่างการฟื้นตัวเศรษฐกิจและเสถียรภาพราคามีความท้าทายมากกว่า ดังนั้นการสื่อสารส่วนใหญ่จะส่งสัญญาณ normalization ในรูปแบบเงื่อนไข เช่น ธนาคารกลางไต้หวันมีโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย หากเงินเฟ้อสูงต่อเนื่อง หรือภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดฟื้นตัวอย่างชัดเจน หรือธนาคารกลางฟิลิปปินส์มีโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย หากเงินเฟ้อนั้นสูงต่อเนื่อง และอาจทำให้ไม่สามารถยึดเหนี่ยวเงินเฟ้อคาดการณ์ได้ ซึ่งโดยสรุปแล้วการ normalization นโยบายการเงินของธนาคารกลางต่างๆ มีปัจจัยที่ใช้ประกอบการพิจารณา และแนวทางส่งสัญญาและการสื่อสารที่คล้ายคลึงกันในภาพใหญ่ แต่แตกต่างกันในวิธีการสื่อสารตามบริบทของแต่ละประเทศ เพื่อให้สร้างความเข้าใจในตลาด เชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายการเงินอย่างค่อยเป็นค่อยไป และสามารถยึดเหนี่ยวการคาดการณ์เงินเฟ้อระยะปานกลาง ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้อาจเป็นบทเรียนให้กับประเทศไทยในระยะข้างหน้าโดยธนาคารกลางสหรัฐได้ส่งสัญญาณต่อเนื่องในปีนี้ถึงความจำเป็นที่ต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อ โดยตลาดการเงินคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในการประชุมในเดือนมิถุนายน ต่อเนื่องจากที่ปรับขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในเดือนพฤษภาคม แต่ธนาคารกลางสหรัฐกลับปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในการประชุมครั้งล่าสุด ตอกย้ำถึงความพร้อมที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเร็ว ถ้าข้อมูลออกมาแย่กว่าที่คาด ซึ่งข้อมูลที่ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนพฤษภาคมที่ออกมาสูงกว่าคาดมาก ข้อมูลอัตราเงินเฟ้อในอนาคตคาดการณ์โดยประชาชนและและภาคธุรกิจทำให้อัตราเงินเฟ้อนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและแก้ไขได้ยาก และประมาณการเงินเฟ้อของธนาคารกลางสหรัฐเองที่ได้ปรับสูงขึ้นตามข้อมูลเงินเฟ้อที่ออกมาล่าสุด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ และเศรษฐกิจมีผลกระทบและพลวัตระหว่างกันที่แนบแน่นและชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ทางเศรษฐศาสตร์ทำให้ผู้ทำนโยบายการเงินต้องเข้าใจความสัมพันธ์นี้และมีข้อมูลมากเพื่อให้เกิดการตัดสินใจที่ทันเหตุการณ์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ